เดือดจัดด่าชาวเน็ตแรงหลังโดนจวกยับนมเล็ก เป็นอีกหนึ่งสาวที่ยิ้มแล้วโลกสดใสสุดๆมากครับสำหรับสาวมะปรางอลิสาแฟนสาวของพระเอกหนุ่มโอบนิธิและหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของมะปรางอยู่นั้นต้องบอกเลยครับว่าสาวคนนี้นอกจากจะมีมุมน่ารักแล้วมุมเซ็กซี่ก็มีให้เห็น เพราะเธอมักจะอวดหุ่นแซ่บๆลง ไอ จี อยู่บ่อยๆ และล่าสุดสาวมะปรางก็ได้ออกมาโพสต์เดือดหลังถูกชาวเน็ตบูลลี่เรื่องหน้าอกโดยโพสต์ของมะปรางระบุแคปชั่นว่าปีไหนแล้วยังมีคนมีปัญหากับหน้าอกเล็กนมใหญ่อีกเหรอ ฉันรักของฉันแบบนี้ฉันมีความสุขนับว่าเป็นสาวที่มั่นใจในตัวเองสุดๆอีกคนหนึ่งของวงการเลยทีเดียวครับ